เตอร์ไทย สวัสดีครับก็อยู่กับช่อง YouTube ต.ต๊ะ ดั้มซิ่งภาษาครับ น้องนนท์ไม่ให้ถ่ายครับ อืม บกบกจมบกจม ครับ มาเนิบเนิบครับ บกบกจมร้อย เนี่ย อ่าเนิบเนิบครับสุดหล่อครับ ดูยังไงก็ไม่เบื่อนะครับคันนี้ครับ สวยตลอดครับ ฝุ่นหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับฝุ่นมากเลยครับ สายแบกครับสายแบก ไปข้างไปข้างหลังเลย แรงอยู่แล้วครับคันนี้ครับ ครับ ยาวเลย เหยียบตรงกลางอ่ะร่องตรงกลางอ่ะ โอ้เอาชนเล่นน้องมะนาว โอ้ น้องมะนาวได้ช็อตเด็ดอ๋อน้องม้าขาวครับได้ช็อตเด็ดเลยครับ ไว้บอกว่าไปฝั่งนั้นหน่อย ยกเลยยกเลย ครับ จมแล้วครับ อ้าวทำไมมันค้างอ่ะน้องนนท์ ฮะ น้ำมันขาดน้ำมันน้ำขาด โอ้โอ้ครับแรงครับโอ้ย โอ้ โอ้ ได้ช็อตเด็ดพอดีครับ แรงครับแรงครับ
ผมมาถึงนี่แล้วเลย
โอ้ผมเห็นไหม
ตาไม่กล้าตาเทครึ่งหนึ่งตาเอามาทางนี้ครึ่งหนึ่งตาขี้โกงอ่ะ
โอ้ อืม
ตาขี้โกงมากเลยตาอ่ะ
เขาจะย้ายบ่อครับจอดก่อนครับ สายสายสายจวด จอดกี่วันแล้วห้าวันแล้วเนาะ สายจวดนะ
โอ้ใส่จดจอดห้าวันแล้วตาเนาะเฮ้ยสามสี่วันห้าวันแล้วมั้ง สี่วันแล้ว
เออจอด จอดแบบไม่เสียดายรถสักนิดเลย
ไม่ไอ้แบต แบตถ้าคนอื่นมาถอดไปนี่ไม่รู้เรื่องเลยเลย
อืม
ถ้ามีคนแบบ แบบนี้หน่อยถอดแบตไว้ เอ๊ะมันจะบอกได้วะ เขาต้องถอดเอาเหรอ
แรงครับแรงครับคันนี้ครับ ไม่ต้องให้รถไถช่วยนะครับมิดล้อครับเมื่อกี้ครับดูครับดูรู้ครับนี่ครับ
มิดล้อไหม <laughs> ตัวแรงเหรอ
รถแรงครับรถแรง
หน้ามิดล้อขึ้นได้เฉยอ่ะ
ขึ้นได้ครับ ถอยผิดทางชีวิตเปลี่ยนนะครับ โอ้มองคือเดิมมันยิ่งจะบุบอ่ะ
อันนี้เทรนเทรนใหม่ อ่ะ เป็นเทรนดิ เทรนใหม่แบบแบบ แบบนู้นมันไม่ดีมันต้องทำเทรนแบบ ให้มันเหมือนไม่ต้องเหมือนคนอื่นเขาอ่ะแต่ไม่เนี่ยเทรนเทรนมันเป็นเทรน
นี่ครับ
เทรนอะไรเทรน
ไม่มันเป็นที่ค้ำไง
เออ
รถมันจะได้มีที่ค้ำ
ทำอะไร
พอเวลามันจมปุ๊บมันค้ำนี้พอดีไหมมันเป็นเทรน
ท่อบุบเลย
ไหนบุบตรงไหน
<laughs> ท่อเข้ามาข้างในดูอ่ะ
อ้าว อ๋อนี่เป็นไร
เนี่ยเพิ่งโดนเมื่อกี้
ถลอกกันแล้วครับน้อง
<laughs> ยับนะ
ม้าขาวครับ
เอาเอาแป๊บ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 มาดัด
ไหนแป๊บอยู่ไหน
โอ้ชิดเลยครับ ดูครับ
แป๊บดัด
จนเป็นรอยครับ เสียลายหมดเลยครับ
ไปไปดูไม้อะไรก็ได้อยู่ตรงนู้นอ่ะเอามา
รถใช้งานครับเป็นเรื่องธรรมดาครับ
พูดรถแค่นี้จิ๊บจิ๊บ
จิบจิบครับเสียบอยบอกว่าจิบจิบครับ
จิ๊บรถใช้งานถ้าถ้าไม่อยากให้ถลอกเอาไปจอดไว้ครับ
นานเลยเอาไปจอด
ออกมารถออกมามันต้องมาหาเงินครับไม่ใช่ว่าออกมาอันนี้
นั่นนะ ไหนขอขอเบิ้ลดูหน่อยนะครับ
อยากให้ใหม่ก็เอาไปจอด
ฮะ
อยากให้ใหม่ก็เอาไปจอด
อืม เราดูวิธีการดัดท่อนะครับ เอา หากล็อกมันลั่นนี่มันโดนอันนี้เมื่อกี้ เออทีบดีกว่า
พอละมานี่แหละ ได้อยู่
นี่นะยกมาก็ติดเลย
เดี๋ยวยกยกนั้นมันจะหักกันข้างในโน้น
ไม่หักมันเป็นน็อต
ฮะ
เป็นน็อต
ไหนนี่ ไม่ได้ ยกดำถูกนี่แน่นอนเลย
น้องนนท์ลองยกดำดูดิ
ถูก
ไม้ลองยกนิดๆอ่ะ
ยกยกแล้วก็เอาไม้ดัดอ่ะ
มีบาดแผลอีกแล้ว
มีบาดแผลแล้วครับน้องมะนาวครับ
เฮ้ยน้ำมาขาว
โอ้น้องหมาขาวครับ พี่บอยลองลองเราไว้เลยไม่ไม่ไม่ต้องนันนี่ไว้ไป
ชิดเลยเลย
ชิดอะดึงดึง
ยกกันสุดเลย
สุดแล้ว
สุดยัง
น้องนนท์
สุดยัง
น้ำมันน้ำขาดนะเนี่ย น้ำมันไฮดรอลิกขาด ยกตอนเอียงอ่ะ
ตาโดนไหม
โดนนิดเดียว
โดน
โดนตัวเนี้ย
โดนเลยแหละ
อู้
เป็นไร
บุบเออวายุ
ฮะ
ทำไมมันบุบเลยท่อข้างล่างอ่ะ
โอ้ ดูครับ บุบเลยครับ ไปโดนอะไรมา
โดนลีแหละ
ดิ้นเลยเนาะ
เวลาจมอ่ะ
ดินนี่แหละเนาะเวลามันจมมาเนาะ
เออ จมมันมันกดไง
สมพอแต่ข้างนี้ควันไม่ออก
โอ้ถ่ายคลิปเนาะลูกพี่ โทษไอ้โทษ
อะไร
พี่โอ
โอ้ย อ๋อนน มันเป็นกระเหล็กฉาก เหล็กฉากเนี่ยมันจับท่อนี้ไว้แล้วมันฉากมันงอใส่หลังใช่ไหมน่ะ
สายมุดครับ
เนี่ยมันดุ้งเลย
มาแล้วเนี่ย
รอครับรอครับ ดูครับ
เต็มมันเนี่ย
ก็
เดี๋ยวเย็นนี้น้องนนท์จะไปล้างรถที่บ้านนะครับ เนื่องจากวิ่งโคลนเมื่อวานครับ ยาพัดตะลูตีด
เล่นอยู่ไหนเหรอ
ดูครับคนขโมยครับไปขโมยแว็กในรถนะครับ เดี๋ยวผมก็มีโปรเจกต์ใหม่นะครับเสียบอยพาไปทำนะครับรอรอชมครับ
รอติดตามตอนต่อไปเหมือนเขาว่า
รอติดตามตอนต่อไป
ไปจะไปไหนยุ่ง
ฮะ โอ้หกสิบครับอยู่ฝั่งนั้นครับสองคันนะ
ถ้าถ้ามันย้ายนานอ่ะถอดเอา เด็กที่แบบวิ่งทิ้งให้ไก่นนท์คนละตัวอ่ะ
อะไรนะ
ติดคางล้อน่ะ เอาไก่นนท์คนละตัว
ตัวเดียวมันได้ยินนิด
ได้ ไม่ลงไม่ลง
ครับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับฝากติดตามช่อง YouTube ต่อตะดัมซิ่งประสาทด้วยครับสวัสดีครับ